สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอฟเอ คัพ ฤดูกาล 2025-2026 รอบที่ 4 คืนวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ฮัลล์ซิตี้พบกับเชลซีและเร็กซ์แฮมพบกับอิปสวิช 2 คู่ลงสนามพร้อมกันเวลา 2:45 น.คืนวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เบอร์ตันอัลเบียนพบกับเวสต์แฮม 19:15 น.ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันเวลา 22 นาฬิกาได้แก่นอริชซิตี้พบเวสต์บรอม เซาท์แฮมป์ตันพบกับเลสเตอร์ซิตี้ เบอร์ลี่พบกับแมนฟิลด์ทาวน์ พอร์ตเวลพบกับบริสตอลซิตี้ แมนซิตี้พบกับซอลฟอร์ดซิตี้ แอสตันวิลล่าจะลงสนามพบกับนิวคาสเซิลเวลา 24:45 น.และลิเวอร์พูลพบกับไบรตัน 3 นาฬิกา ส่วนวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 เบอร์มิงแฮมพบกับลีดยูไนเต็ดเวลา 19 นาฬิกากริมบี้ทาวน์พบกับวูฟแฮมตัน 20:30 น.สโต๊กซิตี้พบกับฟูแล่ม 21 นาฬิกาและเวลาเดียวกันออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับซันเดอร์แลนด์ขณะที่อาร์เซนอลจะลงสนามพบกับวีแกนแอตเลติกเวลา 23:30 น.คืนวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 แมคเคิลฟิลด์พบกับเบรนท์ฟอร์ด 2:30 น.ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอล เอฟเอ คัพ ฤดูกาล 2025-2026 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ